สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ ตัว Lower Third นะฮะ เป็นป้ายชื่อสำหรับพิธีกรรายการข่าวต่างๆนะ เราสามารถนำไปใช้กับโปรแกรม Ecamm โปรแกรม Broadcast ต่างๆ หรือว่าโปรแกรม Adobe Premiere Sony Vegas ตัวนี้ออกมาใหม่นะฮะ เขียนมา 20 แบบ เป็นแอนิเมชันเคลื่อนที่บาร์เข้ามาแบบมืออาชีพเลยทีเดียว ใครสนใจปลั๊กอินติดต่อได้ที่ปลั๊กอิน Final Cut เลยนะฮะ ตอนนี้เราจะมานำเสนอวิธีการนำปลั๊กอินเหล่านี้นะฮะ ไปใช้กับโปรแกรม Ecamm หรือว่าโปรแกรมต่างๆ ใช้วิธีการเจาะไซส์เอาไปทั้งบาร์เอาไปทั้งตัวหนังสือ เอาไปทั้งโลโก้ หรือจะเอาเฉพาะบาร์ที่เคลื่อนไหวได้เลยนะฮะ สำหรับปลั๊กอิน ตัวนี้นะฮะ มันจะเป็น lower third เนาะใช้สำหรับทำรายการทำข่าวทำพวก Ecamm ทั้งหลายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้เลยนะฮะ ว่าปลั๊กอินชุดนี้ชื่อ Bat Lowwer Third เวอร์ชัน3 สามารถนำไปใช้ในการไลฟ์สดออกอากาศได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการ เอานำปลั๊กอินไปใช้กับโปรแกรม Ecamm หรือว่า พวกโปรแกรมที่เราใช้ทำไลฟ์สดนะฮะ อันดับแรกก็เราเปิดโปรแกรม Final Cut ขึ้นมานะ สมมุติว่าเราต้องการนำชิ้นนี้นะ เอาไปใช้นะฮะ แล้วก็ดึงลงมาวางนะฮะ อันนี้เราใช้ในโปรแกรม Final Cut เราก็ใช้ธรรมดาวางลงไปข้างบน คลิปวิดีโอนะฮะ ตรงนี้มันก็จะมีช่องเนาะ เราก็คลิกปั๊บ ใส่ภาพนะฮะ ใส่รูปไอคอนโลโก้ของช่องเรานะ ก็จะมาปรากฏตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่ข้อความต่างๆได้เนาะ แล้วก็ เปลี่ยนสีได้นะฮะ แก้สีได้ทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนสีสันอะไรทั้งหมด โลโก้เราจะเอาสีอื่นหรืออะไรก็ได้นะ อย่างนี้นะฮะ เราก็เปลี่ยนไป อันนี้ก็คือวิธีการใช้สำหรับตัดต่อทั่วๆไปในโปรแกรม Final Cut นะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะนำไปใช้กับโปรแกรม Ecamm กันเนาะ เราก็เดี๋ยวเราจะเอาอันที่ใส่ภาพได้นะฮะ มันจะได้เห็นชัดเนาะ 20 แบบนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวเนาะสมมติว่าเราต้องการตัวนี้นะฮะ ให้เรานำมาที่โปรแกรมนะฮะ แทนที่เราจะมาวางในไทม์ไลน์แบบนี้เนาะ เราก็ไม่วางในไทม์ไลน์แบบนี้นะฮะ เราจะวางขึ้นไปข้างบนที่เหนือนะฮะ เหนือไทม์ไลน์สีดำนี้เนาะ โดยการกดปุ่ม กดตัว P นะฮะ หรือว่าเลือกที่เครื่องมือ Tool ตรงนี้ได้เลย อย่างนี้ มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนให้แบบนี้นะฮะ ถ้าเราวางข้างบนเนี่ย มันจะเจาะพื้นให้แล้วเราก็จะได้เฉพาะตัวนี้ไป ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเราก็เปลี่ยนตรงนี้เลยฮะทำเป็นชิ้นๆ สมมุติว่า อันนี้เป็นรายการข่าวนะ breaking news แล้วก็อันนี้เราก็แก้ข้อความไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็นำตรงนี้เราเปลี่ยนโลโก้นะฮะ เรามาเปลี่ยนที่นี่นะ เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนโลโก้เราก็คลิกปั๊บนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนโลโก้ไปนะฮะ แล้วก็กด apply ไปนะฮะ อันนี้โลโก้เราก็สามารถที่จะปรับสเกลปรับขนาดได้เนาะ ปรับไปอย่างนี้เนาะ ปรับเสร็จ ปรับขนาดให้เสร็จเลยนะ ปรับอย่างนี้ ตัวนี้มันจะ tint color นะฮะ ตัวนี้มันสามารถที่จะปรับโลโก้ของเราให้เป็นเฉดสีเดียวกันนะฮะ ออกให้เป็นเฉดสีเดียวกันกับตัวนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด intensity ไปนะฮะ ตัวนี้นะ ก็ได้ color กลับมาอย่างนี้นะฮะ เราต้องการให้สั้นยาวเท่าไหร่เราก็ลากไปเลยนะฮะ เราจะเอากี่วินะฮะ เราก็ลากไป ลากให้ยาวนิดนึงอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็แค่แชร์ตัวนี้ออกไปนะ ให้มันเจาะใสนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น MOV เจาะใสนะฮะ เราก็นำ MOV เจาะใสไปเข้าโปรแกรมไลฟ์สดพวก Ecamm ทั้งหลายแหล่ได้เลยนะฮะ วิธีการแชร์นะ เราก็กด I นะฮะ เอา playhead มาวางตรงหัวคลิป กด I นะฮะ แล้วก็ท้ายคลิปนะฮะ กด O นะฮะ มันก็จะได้เฉพาะตัวนี้ไป เสร็จแล้วเราก็มาที่ไฟล์นะฮะ แล้วก็แชร์ ทีนี้ตอนที่เราแชร์นะฮะ ให้เราไปที่ export file นะฮะ default export file แล้วมาที่ setting นะฮะ ตรงนี้เราจะแชร์เฉพาะวิดีโอนะฮะ audio เราไม่เอานะฮะ เราก็เอา video only นะ Video codec ตรงนี้นะฮะ เราจะใช้เป็น Apple ProRes 444 นะฮะปุ๊บ มันจะเจาะให้เลยนะ Resolution ก็เท่ากับโปรเจกต์ที่เราตั้งนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็กด next ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ตั้งชื่อฮะ ตั้งชื่อ สมมติว่านี่เป็นชื่อคนเราก็ตั้งไป ปุ๊บ กด save ไปนะฮะ รอสักครู่มันออกมา ตอนนี้เราก็จะได้บาร์ตัวนี้ใสนะฮะ แล้วก็ชื่อต่างๆ เราก็นำไปใช้กับโปรแกรม Ecamm ได้เลยนะฮะ เราสามารถทำให้มันเป็นแผ่นเพื่อที่จะเอาไปใช้ เอาไปพิมพ์ต่อในโปรแกรมไลฟ์สดพวก Ecamm ได้เลยนะฮะ สะดวกมาก ๆ เลยนะฮะมีหลายชิ้นนะ สวย ๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะนำบาร์ลงมาวางนะฮะ วางลงมาที่ชั้นบนนะฮะ ของตัวไทม์ไลน์ปั๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็แก้ข้อความฮะ สมมุติว่าถ้าเราต้องการไปทำตัวหนังสือนะฮะ ที่โปรแกรม Adobe Premiere เนาะเราก็ลบตัวหนังสือทิ้ง ลบเลยฮะ ลบทิ้งแบบนี้เลย เราก็จะได้บาร์แล้วก็แอนิเมชันมานะ ส่วนโลโก้เนี่ยเราก็อาจจะใส่ไว้นะ ตรงนี้ใส่โลโก้อะเราก็คลิกปั๊บ ก็เลือกโลโก้ของเรานะ เลือกโลโก้ไปใส่นะ เราจะเลือกโลโก้ เสร็จแล้วก็ apply ไป โลโก้เราสามารถที่จะสเกลมันได้นะฮะ เราจะสเกลให้มันพอดี ปรับสเกลได้ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะฮะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เราก็ได้บาร์แล้วนะฮะ เรานำบาร์ตัวเนี้ยไปซ้อนในโปรแกรม Adobe Premiere ได้เลยนะฮะ แล้วก็เราก็ไปใช้ตัวหนังสือจาก Adobe Premiere พิมพ์แล้วก็วางได้เลย แล้วก็จะได้บาร์ขึ้นมาใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆนะ มันสามารถซ้อนได้ด้วยโค้ดของ Apple ProRes 444 นะฮะ ทุกอันนะฮะ ทีนี้เราก็ทำการแชร์ไปนะฮะ เราก็แชร์เฉพาะชิ้นนี้นะฮะ แชร์เฉพาะชิ้นนี้ทำยังไง ก็กด I นะฮะ แล้วก็เอามาถึงตรงนี้ก็กด O มันก็จะเป็นหูปิ่นโตให้เรานะฮะ อย่างนี้นะ มันก็จะได้เฉพาะชิ้นนี้ออกไป มาที่ไฟล์ แชร์นะฮะ แล้วก็ Export File Default นะฮะ ตรงนี้เราต้องมา Setting ใหม่นะ Setting กดที่ Setting Video Format ใช้ Video Only นะฮะ Video Codec ใช้ Apple ProRes 444 นอกนั้นก็ปล่อยตามนี้เลย แล้วก็กด Next นะ อันนี้เราก็จะเป็น Lower Third ที่เราไม่มีตัวหนังสือนะฮะ เราอาจจะเป็น No Text เราก็จะได้บาร์นะฮะ ได้บาร์ไปใช้งานในโปรแกรมอื่นๆด้วยเนาะ นอกจาก Final ใช้ได้แล้วเนี่ย โปรแกรมอื่นๆ ก็ยังสามารถที่จะนำพวกนี้ไปใช้ได้สำหรับคนที่ต้องการที่จะได้เฉพาะบาร์นะฮะ ส่วนสำหรับคนที่ต้องการได้ทั้งโลโก้ได้ทั้งตัวหนังสือเลยนะคะ ก็สามารถที่จะออกแบบที่นี่แล้วก็แชร์ไปได้เลยนะคะอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะออกแบบปั๊บแล้วก็แชร์ไปได้เลยนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนโลโก้เนี่ยมาใช้ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้มันสามารถที่จะย้อมให้โลโก้สีคล้ำลงนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีในการย้อมโลโก้ได้เนาะ แล้วก็สเกลโลโก้ลงนะให้มันพอดีอย่างนี้นะ ส่วนพวก drop zone อะไรต่างๆ ทั้งหลายมันเปลี่ยนสีได้หมดนะฮะ อย่างนี้นะ อยากจะเปลี่ยนเอาเป็นสีนี้เราก็เปลี่ยนนะพวกโทนทั้งหลายแหล่เนี่ย ตอนมันมาเป็นโทนแดงเราก็อาจจะอยากจะเปลี่ยน เป็น โทนสีเขียวเราก็เปลี่ยนได้เลยฮะ แล้วก็เลือกเอา นะอย่างนี้ ทำเสร็จแล้วก็แชร์นะฮะ แล้วก็นำไฟล์ที่เจาะใสเนี่ยไปลองใช้ในโปรแกรม Ecamm Live ดู เดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันเลยนะฮะ พอเราเข้ามาที่โปรแกรม Ecamm Live แล้วนะฮะ เราก็นำมันมา เข้ามา Overlay นะฮะ บน Ecamm ได้เลย สมมติว่าเราต้องการที่จะให้ มัน Overlay ที่ภาพไหนเราก็เปิดแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นมา ตอนนี้ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ชื่อใส่เองนะฮะ เราก็ พิมพ์ชื่อลงไปนะฮะ จากเทคของโปรแกรม Ecamm ได้เลยแบบนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์เทคใส่เข้าไปนะฮะ add text ใส่เข้าไปได้เลย เราก็จะได้บาร์ฮะขึ้นมาพร้อมกับมี พิมพ์เทคใส่ได้ ส่วนถ้าเราทำเทคมาแล้วนะฮะทำเทคมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะฮะอย่างนี้นะฮะ มันก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายนะฮะ เวลาที่เราเอาไปใช้ ในโปรแกรมต่างๆนะฮะ เราสามารถลากไปทางตำแหน่งได้เลย ลองดูชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นนี้ฟึบ ชิ้นนี้ก็มาทำเทคใส่นะฮะ ก็มันก็เหมือนเป็นภาพเจาะใส่เข้ามานะฮะ เราสามารถที่จะทำทั้งตัวหนังสือเข้ามา หรือว่าเราจะทำไม่มีตัวหนังสือเข้ามาเป็นบาร์เฉยๆ แล้วก็มาใช้กรอกตัวหนังสือที่โปรแกรม Ecamm Live ได้เลยนะฮะ ลองดูนะฮะ อันนี้ก็จะสะดวกในการทำงานนะฮะ แอนิเมชันมานี้สุดยอดเลยนะฮะ ใครสนใจปลั๊กอินชุดนี้นะ ติดต่อมาได้ที่เพจ VDO School หรือว่าเพจปลั๊กอิน Final Cut เลยนะครับ ขอบคุณครับ